ป้าหน่องมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องเต้ยน้องจ๋าซึ่งเป็นนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ในช่อง5โมงเย็นนะคะ ได้เวลาแห่ขันหมากแล้วค่ะ
พี่น้องจะตก ไม่ถึงว่าการ จะมา ที่แรกจะหัวนี้ไว้ที่กลางวันนี้มาคิดห่วงว่าต้องอย่างนี้ที่ทูลหัวไม่ถือกันทั่วไม่ต้องกลัวใคร ที่มันมาประเพณี กับสีคนของเรา รักน้องที่ต้องมา
ตอนนี้เราได้ทำการซ่อนรองเท้าของเจ้าบ่าวแล้วค่ะ เพื่อเราอาจจะได้เรียกเงิน เราไม่เอาใส่ซองค่ะ เราจะสแกน เราไปดูค่ะ เขาอยู่ข้างในค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ข้างในค่ะ
โอ้น้ำเพชรสวัสดีค่ะเข้าใจเอาผู้สูงอายุมานั่งเนอะ
มารับเขาด้วยขันหมากมาแล้ว
ต้องมีค่าถ่ายค่ะ นี่นะคะ
เอาโทรศัพท์ไปจำนำก่อน
ค่าถ่ายค่ะไม่ได้ค่ะ
สแกนได้ไหมไม่หรอ
ไม่ได้ค่ะไม่ให้ค่ะ ต้องมีซองค่ะไม่ได้ค่ะ
ว่าแล้ว ไม่ได้เก็บ กดหนักเลย
ค่าถ่ายค่ะขอบคุณค่ะ
อีกข้างเหลือเปล่า
อีกข้างมีคนแล้ว เจ้าบ่าวได้รองเท้าคืนแล้วค่ะตอนนี้
พอแล้วพอแล้ว
นี่ค่ะ เราได้ข้างเดียวแต่อีกข้างหนึ่งมีคนเอาไปซ่อนค่ะ เราได้แล้ว แผนก packing มาแล้วค่ะ ขนมมงคลป้าหน่องก็จัดแจงแจกจ่าย ถนัดอยู่ในครัวมากกว่าค่ะ ไม่ถนัดแห่ขันหมากกับเขา คุณพี่คะน้องป้อนไหมคะ ให้น้องป้อนไหมคะ
เกรงใจครับ
และนี่คืออีกหนึ่งวันวันครอบครัว5โมงเย็นค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ